เนรมิตค่ำคืนแห่งความงามไว้อย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างกับงานฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปี บริษัท บอน-ซอง บริษัทจำหน่ายยาและเครื่องมือแพทย์ด้านความงาม โดยคุณเอก-ณกรณ์ กรณ์หิรัญ กรรมการผู้จัดการ บริษัท บอน-ซอง จำกัด พร้อมด้วยคุณเวย์ ฐกรฐ์ กาญจนากร บริษัทอันดับหนึ่งผู้นำเข้ายาและเวชภัณฑ์สำหรับคลินิกความงาม เจ้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จัดงานฉลองความสำเร็จพร้อมทัพนักแสดงซุปตาร์ในวงการบันเทิง ตบเท้าเข้าร่วมงานมากมาย นอกจากนั้นยังประกาศรางวัล Bon-Song Award สองพันยี่สิบสอง มอบให้กับคลินิกและแพทย์ชื่อดังที่เป็นลูกค้าบอน-ซองมียอดซื้อขายมากที่สุด ไฮไลท์สำคัญในงานเปิดตัวนักร้องตัวแม่ นัทมีเรียและหญิงณฐา มาในชุดอลังการดาวล้านดวง นั่งแท่นพรีเซนเตอร์ฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์ ฟลอร์ เติมเต็มความสวยเต็มคาราเบล นอกจากนั้น สองพรีเซนเตอร์ป้ายแดง นัทมีเรียและหญิงณฐายังขอเสิร์ฟความเวอร์วังด้วยมินิคอนเสิร์ตรวมมิตรเพลงดัง สร้างสีสันให้ค่ำคืนนี้เป็นอย่างมาก
งานนี้เป็นงานฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปี บริษัท Bon-Song นะครับ Bon-Song เนี่ยเป็นบริษัทขายโบท็อกซ์ขายเครื่องมือแพทย์ ขายเครื่องเลเซอร์ เกี่ยวกับอุปกรณ์ความงามทั้งหมด เราเป็นเพื่อนกับหมอทุกคลินิก เพื่อ support หมอนะครับ ก็มอบสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าคนไข้ ให้ได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ใช้ที่คุ้มค่าที่สุด และใช้ของมาตรฐานนะครับ
เมื่อกี้โชว์ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับเป็นยังไงบ้างได้รู้สึกมาโชว์พี่หญิงยังไง
อ๋ออลังการมาก อืม ครับ
พี่หญิงก่อนก็ได้พี่หญิง
ก็ดีใจมากค่ะ จริงๆเคยร่วมงานกับพี่เอกมาแล้ว
ครับ
แล้วก็พี่เอกก็เป็นเรียกว่าเป็นคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการความงามกว่า ยี่สิบ ปี ก็เรารู้สึกมั่นใจ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยแน่นอนสำหรับสิ่งที่พี่เอกนำมาให้คนไทยทุกคนได้ลองใช้กันดูนะคะ
ตอนนั้นเราร่วมงานกับ กับทางน้องหญิงเนี่ย ร่วมงานก็ปังเป๊ะกันตลอดนะ <laughs> ในตอนนั้นเป็นคลินิกความงามนะครับแต่ตอนนี้เราเป็นบริษัทยาครับที่
ค่ะ
support ของหมอทั้งหมดนะครับ ก็เราอยากให้ ให้ผู้บริโภคได้ใช้ของที่ดีครับ
ค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกยิ่งใหญ่มากๆนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องเอกถึงว่าจะเป็นครั้งแรกก็ตามแต่ว่าก็เหมือนเป็นครอบครัวนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเอ่อน้องเขาให้การดูแลที่ดีมากๆนะคะและที่สำคัญเนี่ยอย่างบองซองก็
<laughs> ขอบคุณครับ
สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในวงการความงาม แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ
ครับ
ให้กับเอ่อทุกๆคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเออนัทเองก็มั่นใจนะคะในในบองซองก็เลยอยากจะแบบร่วมงานด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติ
ก็ยังบอกกับน้องหญิงกับทาง ทาง ทางพี่นัทว่าเราคงร่วมงานแบบนี้ทุกปี เพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยพิจารณาแล้วว่าน่าจะเป็นการการันตีความสวยอมตะ ถ้าเทียบกับพี่นัทเนี่ยทุกคนไม่อยากเรียกพี่นัทเลย จริงๆก็ดูหน้าอ่อนกว่าผมเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่หรอกค่ะ
<laughs> ถ้าเทียบแล้วเนี่ยน่าจะพี่นัทยี่สิบหกนะ ผม ผมยี่สิบห้าอยู่ตอนนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่า
ใช่ใช่ใช่ เราหยุดไว้ที่นี่
ใช่ก็เลยบอกว่าอยากให้ร่วมงานแบบนี้ทุกปี ในฐานะเป็น brand ambassador แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดจะใช้เอ่อยาเรื่องความงามให้มีคุณภาพก็คิดถึงบองซอง ตอนนี้เรามีproduct ใหม่ก็คือฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์คือยี่ห้อฟอเล่นะครับฟิลเลอร์ฟอเล่เห็นหน้าทั้งสองท่านก็จะเห็นความสวยนะครับ เราจะไม่มีคำว่าแก่นะครับฟิลเลอร์นึกถึงฟอเล่นะครับ